เดวิด เบนาบิเดส จะกลับไปที่พิกัด หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นเดวิด เบนาบิเดส แชมป์เฉพาะกาลหลายพิกัดรุ่น ได้ออกมาเปิดเผย หลังจากเขาชนะโอเล็กซานเดอร์ กอสดิก ด้วยคะแนนเอกฉันท์ในการชกชิงแชมป์เฉพาะกาล ดับเบิลยู บี ซี พิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ ทำให้เดวิด เบนาบิเดส คว้าแชมป์ไป หลังจากนั้นเขาก็ได้มีการเปิดเผยว่าผมจะกลับมาที่รุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทอีกครั้ง ผมต้องการใช้สิทธิ์ไฟบังคับของผมอย่างแน่นอน เดวิด เบนาบิเดสกล่าว สำหรับการชกในไฟล่าสุดนั้น เดวิด เบนาบิเดส ได้เปิดเผยว่าเขาได้รับบาดเจ็บเอ็นฉีกขาดที่มือ และมีรอยบาดที่ตา ก่อนที่จะชกกับทางกอสติกในไฟนี้ ทำให้เขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนัก ซึ่งเบนาวิเดสเขาได้กล่าวอีกว่า พลังหมัดของผมยังคงรู้สึกดี แต่เมื่อเข้ายกที่สาม มือของผมก็เลอะเทอะไปหมด ผมพยายามใช้มือขวาต่อไป แต่มันก็เลอะเทอะเหมือนกัน ผมยังควบคุมเกมได้ ถึงแม้มือผมจะเจ็บ แต่ผมก็ยังอัดเขาต่อไป ผมยิงหมัดใส่เขาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงแรกของการชก แต่มือซ้ายของผมมันได้รับบาดเจ็บ มันไม่มีน้ำหนักจริงๆ ผมทำอะไรไม่ได้มากจริงๆ เดวิด เบนาบิเดสกล่าวนั่นเอง